สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ วันนี้พี่ชื่นจะขออนุญาตทำแกงเขียวหวานนะคะ อันนี้เป็นหมูสไลด์ค่ะ หมูสไลด์ที่เขียงเขาจะมีอยู่แล้วนะคะ หมูสไลด์แต่จะชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ แต่ว่าพี่ชื่นก็จะไม่หั่นนะคะ จะใส่ไปแบบนี้เลย ก็จะมี พี่ชื่นจะทำเป็นแบบเป็นแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานแต่ก็จะไม่แกงน้ำมากเท่าไหร่ก็จะแบบให้เข้มข้นให้พอดีนะคะ นี่พี่ชื่น <coughs> โทษ พริกแกงนี้พี่ชื่นซื้อมานะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะผมไม่รู้จะหม้อเล็กจังไม่รู้จะพอใส่เปล่านี่ค่ะ นี่ก็จะมีใบผักนะคะ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวค่ะ เนื้อมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็มันจะมีพริกชี้ฟ้าแดง มีมะเขือพวงนิดหน่อยค่ะ พี่ชื่นจะไม่ได้ใส่ผักมากนะคะ เพราะว่า หม้อเล็กนะคะ หม้อเป็นแค่นี้ค่ะก็จะทำแบบทำให้หายคิดถึงกันเนาะ เอ๊ะพี่ชื่นทำไมไม่ไลฟ์ขายของเลย ไม่ไปขายมะพร้าวเหรอไม่อะไรเหรอก็พอดีพี่ชื่นติดธุระอยู่กรุงเทพนะคะ ก็ต้องคอยอะไรให้มันลุล่วงไปก่อนเนาะนี่ก็ตี 1กว่า เจ้าของบ้านนอนหลับไปแล้วพี่ชื่นทำกับข้าวให้น้องๆดูว่าจะกินอะไรดีนะชื่นจะขออนุญาตใส่พริกไปเลยเดี๋ยวพี่ชื่นจะแกงแบบเข้มข้นเลยนะคะเอาแบบเข้มข้นไปเลยนะคะ แต่ว่าพริกแกงนี้พี่ชื่นก็เคี่ยวไว้พอประมาณนะเคี่ยวไว้พักหนึ่งนะพริกแกงเขียวหวานนี้เพื่อนๆต้องระวังนะคือเราต้องเคี่ยวให้เครื่องแกงเขาให้เครื่องแกงเขาได้ที่ให้เขาคลายความฉุนเพราะว่าเขาจะมีเครื่องเทศเครื่องอะไรอันนี้พริกแกงนี้พี่ชื่นซื้อร้านของคนใต้นะคะ ของเขาจะเข้มข้นเข้มข้นมากเลยแต่พริกแกงของพี่ชื่นนี่ผัดจนหอมแล้วนะคะ ผัดจนหอมโอ้โหสงสัยงานนี้ นี่ค่ะ พี่ชื่นทำไม่ค่อยถนัด หอมมากเลย ในน้ำแกงเนี่ยพี่ชื่นใส่เนื้อใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมเป็นหน่อยหนึ่งนะคะ ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะคะ ขอเล่นไฟด้วย เนี่ยถ้าเนื้อหมูถ้าไม่เราไม่ได้ลวกมันจะน้ำแกงมันจะดำๆหน่อย พี่ชื่นจะเคยเวลาทำอะไรต้อง เหมือนกับเราเอา ไปลวกให้ ความเข้มของเนื้อมันออกไปมั่ง แต่ก็ไม่ ได้มี ปัญหาอะไรนะคะก็อันนี้พี่ชื่นก็ทำเป็นหมูสดลงไปเลยพี่ชื่นจะใส่เกลือนะคะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำปลา ก็จะ พริกแกงเขียวหวานก็คือ มันเป็นชื่อเขาเฉยๆนะมันไม่ใช่ว่า เราจะต้องทำหวาน <laughs> ชื่อเฉยๆเป็นชื่อเฉยๆก็จะใส่น้ำตาลเป็นพี่ชื่นไม่ใช้ชูรสนะคะ ใส่น้ำตาลเป็นนิดหน่อย หรือว่าถ้าใครจะใช้ผงนัวหรือชูรสก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเราก็จะ แล้วแต่ละบ้านที่แบบ ทานอาหารแบบบางคนติดผงนัวนะผงชูรสโอ้โหดูนี่ ดูชิ้นหมูเนี่ยอย่างอลังเลย หอม หอมน้ำมะพร้าวขนาดว่าพริกแกงเขียวหวานนี้ก็จะมีเครื่องเทศนะก็ยัง แปลกนะน้ำมะพร้าวนะ กลิ่นของเขานะกลิ่นเฉพาะตัวของเขา ชื่นจะเทนี้ลงไปเลยนะคะ เทกะทิลงไปเลย เราเคยทำแต่เตาใหญ่ๆนะมาทำเตานี้ หอม หอมน้ำมะพร้าวขึ้นมาเลยแหละ อย่าลืมนะคะพริกแกงนี่เราต้องผัดให้หอมเลย ตอนผัดพริกแกงก็จะใส่น้ำปลาลงไปสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะเพื่อให้เขาส่งกลิ่น น่ากิน จะเปลี่ยนเป็นใส่ลูกชิ้นก็ได้นะคะ ใส่ลูกชิ้นใส่ไก่ใส่เนื้อ เอ๊ะพี่ชื่นลืมนะว่าไม่รู้ว่าพี่ชื่นเคยทำแกงเขียวหวานไปมั่งหรือเปล่า ลืม สงสัยพี่ชื่น ไม่หมดแน่เลยเดี๋ยวพี่ชื่นแบ่ง ผักอันนี้อันเดียวก็พอ พี่ชัย จะใช้ผักแค่นี้เองนะคะ หม้อไม่พอ พอเขาเดือดแล้วใช่ไหมพี่ชื่นก็จะใส่ ขออนุญาตใช้มือนะคะจะใส่ ไม่ค่อยถนัดเตาของเขาด้วย ใส่ไปเลยนะคะ ใบผักจะใส่เยอะหน่อยนะคะ ก็คงจะพอดีนะ แกงสวยเลย เดี๋ยวพี่ชื่นจะขออนุญาตชิมนิดนึง ต้องใส่นี้ เตรียมจานไปหน่อย มันจะโดดๆกันหน่อยเพราะพี่ชื่นไม่ได้ใส่ชูรสนะคะ ชื่อแกงเขียวหวานแต่ไม่หวานนะคะ ชื่อเป็นเหยียดชื่อเฉยๆนี่ค่ะ ใบผักนี่เราต้องเอาลงเลยนะคะเดี๋ยวมันถ้าไม่ลงเลยเดี๋ยวมันจะไม่สวยมันจะดำ น่ากิน น่ากินจัง <laughs> ทานกับขนมจีนทานกับ เส้นหมี่เส้นหมี่ขาวเส้นมาม่าอะไรได้หมดนะคะ อันนี้พี่ชื่นจะ ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเลยนะคะ นี่เนื้อมะพร้าวค่ะ สำหรับที่ใคร ไม่มีก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องเนื้อมะพร้าวนะคะอันนี้ของพี่ชื่นเอามะพร้าวมาเยอะ มาตั้ง30 กว่าลูก มากินด้วย กินทุกวันเลยเราอยู่บ้านเราเคยใช่ไหมคะเรา กินทุกวันเลย เนื้อมะพร้าวน่ากินมากเลย หอมหอมน้ำมะพร้าวลุ่มเลย พี่ชื่นจะปิดแก๊สเลยนะคะ หอมหอมน้ำมะพร้าว แล้วพอเขาไม่เดือดแล้วใช่ไหมคะพอเขาน้ำมะพร้าวเขาน้ำแกงเขานิ่งดีแล้วพี่ชื่นก็จะ เอากะทิโรยไปหน่อยไม่หน่อยละเยอะเหมือนกันนะ น้ำแกงเขาก็จะข้นน่ากินขึ้น เขียวหวานต้องอย่าหวานนะคะชื่อเขาเฉยๆนะคะเพื่อนๆ เขียวหวานต้องอย่าหวาน เดี๋ยวพี่ชื่นจะขออนุญาตใส่ ถ้วยอันนี้เลยนะคะ โอ้โห ต้องไม่ถนัดเนาะ นี่ค่ะเทละ โอ้ย พอดีพอดีพอดี ควันฉุยเลย นี่ค่ะ พี่ชื่นแต่ดูเนื้อมะพร้าวเนี่ย น่ากินหอมหอมเนี่ยหอมน้ำมะพร้าวขนาดพี่ชื่นใส่ไปนิดเดียวเองน้ำมะพร้าว และเนื้อนี่เป็นเนื้อสองกำลังดีเลย เนื้อสองเราก็จะได้แต่ตรงก้นเขาหน่อยเดียวครึ่งลูกอะครึ่งลูกบางๆนะคะ พอเขาเย็นลงปุ๊บน้ำแกงเขาก็จะ ข้นขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง ก็จะพอดีนะ ชิ้นจะใส่ชิ้นมะพร้าวลงไป จะ อันนี้มะเขือพวงพี่ชื่นกลัวเขาจะเต็มหม้อมาเลยไม่ได้ใส่ลงไปหมดแต่พี่ชื่นจะขออนุญาตใส่ตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าเรา คือผักเราก็ทานดิบๆกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นให้ดูนะเดี๋ยว ขออนุญาตไม่ถนัดเลยที่เนี้ยนี่ค่ะ เนี่ย น่ากินน่ากิน เดี๋ยวนะพี่ชื่นว่าเขา อะไรอะ อ่ะใส่นี่ นี่ค่ะ อ่ะดูใกล้ๆ นี่ค่ะ น่ากินไหมน่ากินไหมนี่ แกงเขียวหวาน หมูสไลด์แผ่นใหญ่เลยนะคะหมูไม่ชิ้นเล็กค่ะ ไม่มีชิ้นเล็กเลยแล้วก็ ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป2 ลูกพี่ชื่นนะคะ แล้วก็ มีมะเขือพวงแล้วก็มะเขืออ่อน ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ชื่นแกงให้ชิมกันอีกแล้วเนาะไม่รู้ว่าเคยทำไปมั่งหรือยังแกงเขียวหวานนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อย่าลืมนะเอ๊ะพรุ่งนี้ทำอะไรกินดีนะดูที่บ้านพี่ชื่นทำอะไร นี่ค่ะ เขาน่ากินอ่ะ หอม หอมมากเลยล่ะ นี่ค่ะ ชื่นน้ำลายไหล แต่นอนไปตื่นแล้วเนี่ยนอน แล้วก็ ตอนว่าเอ๊ะเดี๋ยวทำแกงดีกว่าเพราะพี่ชื่นก็เตรียมของพี่ชื่นมานะ นี่ค่ะ พี่ชื่นก็เตรียมของพี่ชื่นมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ ค่ะพี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์พี่ชื่นด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ